ผู้ชายที่แสนดีแบบนี้นะคะ คุณควรเลือกเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิตค่ะ ข้อแรกเลยคนที่พร้อมฟังคุณ และเข้าใจคุณอย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่สองค่ะ คนที่สนับสนุนในความฝันของคุณ และเป้าหมายในชีวิตของคุณด้วยค่ะ พูดง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะมีไอเดียอะไร อยากจะประสบความสำเร็จด้านไหน เขาพร้อมที่จะเป็น คนสนับสนุนคุณ เขาพร้อมที่จะช่วยคุณเสมอนั่นเองนะคะ ข้อที่สามค่ะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ และเป็นตัวเองมากที่สุด อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ เพราะหลายคนคบแฟนเลือกแฟนแล้วสูญเสียการเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นนะคะ คนนี้แหละ คนที่แสนดี คนที่เขารักคุณน่ะ เขาชอบในสิ่งที่คุณเป็น เขารักในสิ่งที่คุณเป็น และคุณสามารถที่จะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้สำหรับเขา โดยการที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจใดๆเลยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คนที่ไม่ทิ้งคุณในยามที่ชีวิตคุณลำบาก เพราะหลายคนก็เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะว่าชีวิตเราอ่ะ มันมีจุดช่วงหนึ่งที่มีความสุขดีที่สุดเลย แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่ชีวิตมันอาจจะไม่ได้สวยหรู อาจจะมีความไม่สบายใจ แต่เขาก็ยังอยู่เคียงข้างคุณ ผู้ชายที่แสนดีแบบนี้ค่ะ คุณควรเลือกเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิต แล้วหลายคนบอกว่าโค้ชคะเจอแล้วค่ะ คนลักษณะแบบนี้ แล้วเราจะทำยังไงให้ผูกมัดเขาไว้ แล้วให้เขาอยู่กับเราได้นานตราบนานเท่านานคะ โค้ชเอมจะแนะนำนะคะ หยกเนาะ ขนาด แปด มิลที่โค้ชเอมใส่นะ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก อกหักซ้ำซาก เข้าเว็บหาคู่แล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือเคยประสบความสำเร็จแล้วอยู่ๆคนรักก็ตีตัวออกห่าง ทีนี้อยากปรับพลังงานฐานความรักให้ดีขึ้น คุณรู้ไหมว่าทำไมจึงเกิดแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจักระตำแหน่งที่สองเกี่ยวกับเรื่องความรักของเรา มันพลังงานน้อยนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งนี้เวลาที่เราบูชาหยกสีส้มเข้าไป มันจะเสริม energy หรือเรียกว่าเสริมพลังงานให้มันเกิดเป็น higher energy หรือเป็นพลังงานที่สูงนั่นเอง เวลาที่คุณเสริมสิ่งที่เป็นมงคลเป็นพลังงานที่สูงนะคะ จักระตำแหน่งที่สองของคุณตรงนี้ จะมีพลังมี power มากเลย แล้วจากนั้นอ่ะ มันจะเริ่มสว่าง แล้วเมฆหมอกดำๆที่บดบังคุณอยู่ในเรื่องของไม่ดีนะคะ จะเริ่มกระจ่าง แล้วดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำให้ความรักของคุณสุขสมหวังได้เร็วมากขึ้นค่ะ ใครสนใจก็อย่าลืมทักแอดชะเอมมาได้นะคะ หรือกดใต้ลิงก์เนาะก็จะลิงก์ไปเจอแอดไซน์ชะเอม แล้วเราค่อยมาคุยกันนะคะว่าคุณเหมาะกับอะไรหรืออยากบูชาหยกสีส้มก็ทักโค้ชมาได้เลยค่ะ